วุ้นฮิปโปหมูเด้ง การทำวุ้นนมสดนำผงวุ้นแช่ทิ้งไว้ในน้ำ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟต้มจนเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทรายต้มจนน้ำตาลทรายละลายหมด ใส่นมต้มจนเดือดเบาๆ แบ่งวุ้นที่ต้มได้มา หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมใส่ผงโกโก้ลงไปคนจนกระทั่งผงโกโก้ละลายหมด วุ้นที่ยังไม่ใช้งานให้นำไปตั้งบนน้ำร้อนนะคะ แล้วคนเป็นระยะระยะเพื่อรักษาสภาพไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวแข็งไปซะก่อน แบ่งวุ้นสีขาวที่เหลืออยู่มาผสมสีผสมอาหารสีชมพูและสีดำ ผสมแล้วรีบใช้ด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะเซ็ตตัวแข็ง นำพิมพ์รูปฮิปโปมาพิกัดพิมพ์อยู่ในช่องคอมเมนต์ ตัดขอบพิมพ์สองด้านออกแบบนี้ ใช้วุ้นสีดำหยดทำตา วุ้นสีชมพูหยดทำแก้ม วุ้นสีน้ำตาลหรือวุ้นสีชมพูหยดทำหู เทวุ้นสีน้ำตาลลงพิมพ์หนึ่งสูตรจะสามารถทำได้สี่พิมพ์ นำไปแช่ตู้เย็นจนกระทั่งเสร็จตัวนำถ้วยขนาดสามออนซ์มา เทวุ้นสีขาวประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัมใส่ถ้วยสี่ถ้วย นำไปแช่ตู้เย็นหรือตั้งทิ้งไว้จนกระทั่งเสร็จตัว การทำวุ้นสีฟ้าให้นำผงวุ้นแช่ทิ้งไว้ในน้ำ สิบถึงสิบห้า นาที จากนั้นนำขึ้นตั้งไฟต้มจนกระทั่งเดือดและผงวุ้นละลายหมด ใส่น้ำตาลทราย น้ำหวานรสบลูฮาวายหรือรสใดก็ได้ที่ชอบ คนจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด แบ่งวุ้นสีฟ้าที่ต้มแล้วมาครึ่งหนึ่งเทใส่ลงไปในถ้วยสี่ถ้วย นำไปแช่ตู้เย็นจนเริ่มเซ็ตตัววุ้นสีฟ้าถ้ายังไม่ใช้งานอย่าลืมตั้งทิ้งไว้บนน้ำร้อนแล้วคอยแวะเวียนมาคนเป็นระยะระยะด้วยนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยววุ้นจะเซ็ตตัวแข็งนะ กลับมาดูวุ้นในถ้วยค่ะ พอวุ้นสีฟ้าเซ็ตตัวแล้วก็เทวุ้นนมสดลงไป นำไปแช่ตู้เย็นจนกระทั่งเซ็ตตัวอีกหนึ่งครั้ง เทวุ้นสีฟ้าทับด้านบนอย่าเพิ่งเทหมดนะ ให้เหลือน้ำวุ้นสีฟ้าเก็บไว้เล็กน้อย แกะวุ้นฮิปโปออกจากพิมพ์วางลงไปบนถ้วย เทน้ำวุ้นสีฟ้าส่วนที่เหลืออยู่ทับเล็กน้อย แช่เย็นกินได้